เปิดสีหน้า แอฟทักษอร อ่านข่าว ทิมพิธา ก่อนชวดนายกรัฐมนตรีแววตาบอกทุกสิ่ง เรียกได้ว่าสิ้นสุดการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว ต้องบอกเลยว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบแรก จากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 749 คน โดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 182 เสียงและงดออกเสียงจำนวน 199 เสียง ซึ่งไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด 375 เสียง รอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดสีหน้า แอฟทักษอร อ่านข่าว ทิมพิธา ก่อนชวดนายกรัฐมนตรี แววตาบอกทุกสิ่ง โดยก่อนมีการโหวตนายกรัฐมนตรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้ แอฟทักษอร นั้นก็ได้อ่านข่าวผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสาวสตรอง อีกทั้งยังได้โพสต์ระบุข้อความผ่านไอจีว่า นานๆทีได้อ่านข่าวการเมืองลุ้นกันค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชร์ข่าวสาวสรอง งานนี้ชาวเน็ตในโลกโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ แม่เกรง ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ข้าแม่คงเป็นห่วงพ่อไม่น้อย